คนแรก
คนแรกค่ะ คนแรกค่ะ
เด็กหญิง น้ำเพชรค่ะ
อ้าวน้ำเพชรนะคะ ขอเสียงกรี๊ดน้ำเพชรหน่อย อ่าเชิญค่ะ เดินเดินมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าคนที่สองวาวาค่ะ
ว้าวว้าว
คนที่สาม ปลายฝนค่ะ
อ้าว เอฟ ซี ปลายฝนหน่อยเร็ว โอเค โอเค
คนที่สี่เดลต้าค่ะ
โอเคค่ะ ว้าว
คนที่ห้าเฟื่องฟ้าค่ะ อ่าเชิญลงเวทีนะคะสำหรับ
อ่าเชิญที่เหลือขอบคุณมากค่ะ
อ่า ขอบคุณนะคะ
ลงเวทีนะคะอ่ะผู้พี่แจกขนมคนที่ลงเวทีไปหน่อยค่ะ อ่า
อ่า
ปาด เอฟซี
ห้าคนสุดท้ายนะคะเราจะมีคำถามวัด
วัดเลยใช่ไหม
ความรู้ความเข้าใจ
ความรู้ด้วย อ่า
เกี่ยวกับตัวละครของตัวเรา
อ่า
อ่ะสำหรับคนแรกนะคะวาวาวันนี้แต่งเป็นใครคะ
ค่ะ
ตะเภาทองค่ะ
ตะเภาทองจากเรื่องอะไรคะ อาจากเรื่องไกรทองนะคะเป็นนิทานประจำจังหวัดพิจิตรนะคะอ่า
ว้าว อ่า
อ่าคนต่อไปค่ะ
แต่งเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ พระอภัยมณีค่ะ
ค่ะ พระอภัยมณีค่ะ
แต่งเป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ พระอภัยมณี
อ่า ค่ะ
แต่งเป็นนางเวค่ะ นางนวีมันดา จากเรื่องพระอภัยมณี
อ่า
นางเลี้ยงแคว พระอภัยมณี
อ่า ได้หมดเลยค่ะคุณนาง คุณนางดูคำถามตอบได้หมดเลยค่ะ ตอบคำถามได้หมดนะคะ เป็นยังไงคะคณะกรรมการอ่าหนักใจมากเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงห้านี้ตอบคำถามได้หมดแล้วนะคะ อ่ะ คุณนางคะ
อ่า
ตอบได้หมดทุกคนเลย
ตอบได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะอ่า
มันจะต้องหาวิธีการ
ขอความสามารถพิเศษ
อ่า
ในด้านการร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงใครร้องเพลงได้
อ่า ไม่ต้องร้องจบนะคะครูก้อยเออแต่ขอให้กล้าที่จะเปล่งเสียงของตัวเองออกมา
อ่า เพลงอะไรก็ได้ถ้าไม่ได้ก็เพลงชาติไทยไปเลยนะคะ
อ่า อ่าใครจะเป็นคนแรกคะยกมือ
คนแรกได้คะแนนเยอะสุด อ่า เพลงอะไรคะ อ้าว เก่งมากเลย อ้าว ขอเสียง เอฟ ซี เพลงฝนหน่อยเร็ว
แต่หนึ่งขอพัก พักพักพักแต่หนึ่งขอพัก พักพักพักตอนนี้คือหลับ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 ไม่รู้ รื่องเลย
โอ้เก่งมากค่ะ คนแรกนะคะ คนแรกนะคะ ค่ะ อ่ะร้องก่อนได้เปรียบค่ะ
ปูนี่อีปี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 แกะตายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปี ปีแกะสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
เออได้ค่ะได้ค่ะ
ต้องอย่างนี้สิลูกต้องอย่างนี้อ่ะคนต่อไป
อ่า คนต่อไปค่ะ อะไรก็ได้ แอปเปิ้ลก็ได้ ไก่ย่างก็ดี ร้องเลยค่ะ ร้องไม่เป็นค่ะ ไม่มีความสามารถค่ะ หนูไม่มีความสามารถค่ะ ใช่ เออ
อ่ะต่อไปเดลต้าค่ะน้องเดลต้าออกมา
อ่ะ อ่า น้องเดลต้าค่ะ
ไก่ย่างตูดเขาไก่ย่างตูดเขามันก็จะไม่เปื่อยมันก็จะไม่เปื่อยเปื่อยตูดซ้ายเปื่อยตูดสูงร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เออนะคะ
ใช้ได้ใช้ได
อ่ะต่อไปปลายค่ะลูก
้ ค่ะ
โอ้กองรักกำลังจะออกจากป่ามุ่งสุภาลาจากผู้จงคงเมืองเรื่องลือสมใจเทพธิดานางอยู่นางฟ้าใช้ดาบจับชายเดินหัวเมืองคิดไปแล้วแค่เรื่องหน้าขันฉัน แต่แล้วตั้งใจธิดาทรงปั้นแต่ง ชายหญิงทั้งหกได้ผู้สมใจหรือคนสุดท้อ ในรถตมาก็เอิงเอย
เออโอเค
เยี่ยมมากค่ะ
ต่อไป
ห้าคน
ต่อไปขอคำถามสุดท้ายสำหรับคุณครูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่า
ถามว่า
วันภาษาไทยแห่งชาติ
ค่ะ
ตรงกับวันที่เท่าไหร่ใครรู้บ้าง
วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะ
เออ
เออ
วันภาษาไทยแห่งชาติ
อ่ะคนอื่นล่ะคะตอบได้ไหม
ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ค่ะ ขณะนี้วิญญาณครูประจำชั้นเข้าสิง วันที่
สิบเก้าค่ะ
อ่า พอได้อยู่พอได้อยู่ค่ะ ค่ะ
อ่ะปลายฝนตอบได้ไหมพี่เขาตอบไปแล้วปลายฝนตอบว่าอะไรคะ
วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
นี
เดือนอะไรคะ
่
เดือนมิถุนายนกรกฎาคม
อ่า
อ่าเดลต้าตอบได้ไหม
วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ กรกฎาคมค่ะ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะกรรมการส่งผลคะแนนแล้วนะคะ
อ่าได้หมดเลย ว้า ว มาแล้วค่ะ มาแล้วไอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาพวกเราช่วยกันทำมาหากินขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเอาตื่นเต้นตื่นเต้นดังๆสามครั้ง
อ่า
โอเค
เดี๋ยวให้ผู้ชมนะคะ ส่งเสียงกรี๊ดดังๆนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล ชม เช
ว้าว
ย ได้แก่คนแรกนะคะรางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่งได้แก่น้องเดลต้าค่ะ
อ่า เดลต้า
อ่าเดลต้าเยือนหน่อยนะคะ
เออ
คนต่อไปรางวัลชมเชยลำดับที่สองได้แก่ น้องวาวาค่ะ
วาวาค่ะ เอาเอาจับมือกันเหมือนนางงามเลยค่ะลูก จับมือกันเหมือนนางงามค่ะลูก
อ่าคนต่อไป
จับมือกันเหมือนนางงาม
รางวัลชมเชย
อ่า อ้าวอ้าว
ไว้รางวัลชมเชยหมดไปแล้ว
อันดับสามค่ะคุณนางค่ะ
อันดับที่สามได้แก่
ได้แก่
เฟื่องฟ้าค่ะ
อันดับสามอ้าวที่หนึ่งค่ะ ที่หนึ่งค่ะ
อาจับมือเหมือนนางงามได้ไหม
เอาจับมือค่ะ เอาดูหน้ากันแบบตื่นเต้นสิ
อาจับมือจับมือ
แบบตื่นเต้นทำยังไงคะแบบตื่นเต้นยังไงคะ
จับมือ
เออ
รางวัลชนะเลิศผู้ประกวดรางวัลตัวละครในวรรณคดี ผู้ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่
ไอแก เอาเชียร์เป็นเสียงสิ เชียร์เป็นชื่อ
ปลายฝนค่ะ
ว้าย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 มา
จะวิ่งไปไหน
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 ชูมือชูมือที่หนึ่งค่ะ
เย้ อ่าน้ำเพชรได้ที่สอง
เอาขอ ขอเสียงกรี๊ด เอฟ ซี ไปคนหน่อยค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดตัวละครในปีนี้ของเราค่ะ
ท่านผอค่ะ อ่าหนึ่งสองสามอ่า โอเคค่ะขอรางวัลเลยค่ะคุณครู
อ่าขอรางวัลนะคะ
ค่ะคุณพ่อแม่ค่ะขอรางวัลเลยค่ะอ๋อมาแล้ว ค่ะที่หนึ่งค่ะ
อ่าลำดับที่หนึ่งค่ะน้องปลายฝนนะคะ
ปลายฝนค่ะ สวยงา มากค่ะ ค่ะ มาทางนี้ค่ะลูกไปฝนมาทางนี้ค่ะลูก
อ่ายืนก่อนนะลูกอย่าเพิ่งลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค
ที่สองค่ะ อ่ามาค่ะ ที่สามค่ะ มาลูกมา มาชมเชยค่ะ อ่าทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะ
มาต่อ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ใช่
ขอเรียนเชิญคณะครูทุกท่าน
อ่า